แล้วก็พระบางรูปนี่ชัดเจนและเชียร์เลยนะครับ อยากเป็นเศรษฐีเหรอ นี่มาทำกับบริษัทนี้ครับ นะบริษัทขายตรงเนี่ยครับนะวันเดียวก็รวยแล้วเป็นเศรษฐีชีวิตเปลี่ยนครับ นี่ขนาดเป็นพระนะ ยังรับจ้างเลยครับ รับจ้างมาเชียร์บริษัทนี้ผมว่านะ พนักงานสอบสวนนะต้องเรียกมาสอบสวนนะ แล้วถ้าเป็นไปได้ก็แจ้งข้อหานะครับ เพราะว่าอะไรเราเป็นพระดัง นะพระกระจอกกระจอกพระนอนเนมเขาก็ไม่จ้างมาแล้วครับเขาเอาพระระดับแบบอะไร เจ้าคุณเลยละครับ ดังๆนักเทศ ปากดีปากแจ๋วเนี่ยเอาพระพวกปากแจ๋วเนี่ยมาไปไง โอ้โหเชียร์แล้วนะครับ ชีวิตจะเปลี่ยนโยมนะเข้ามาทำบริษัทนี้แล้วชีวิตจะเปลี่ยนเลยครับ เป็นเศรษฐีทันที โอ้โห พฤติกรรมเนี่ยมันคืออะไร มีส่วนสนับสนุนในการสร้างคอนเทนต์ให้พี่น้องประชาชนต้องหมดเนื้อหมดตัว นะครับควรที่พนักงานสอบสวนจะเรียกมา แล้วก็อาจจะหมายเรียกหรือหมายจับ ผมว่าทั้งพระทั้งดาราคนดังสมัยนี้นะ นะผมดูแล้วคนเหล่านี้เห็นแก่เงิน นะครับ ไม่ต้องมาออกมาขอโทษ ไม่ต้องออกมาร้องไห้นะครับ พฤติกรรมของคุณมันชัด และผมเห็นด้วยกับท่านผบตร เห็นด้วยกับท่านผู้ผู้การปคบและก็ท่านรองโฆษกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงต้องออกหมายจับมัน นะนะครับ ต้องออกหมายจับ เพราะอะไร เพราะไอ้พฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ร้ายแรง พี่น้องว่าร้ายแรงไหมล่ะ ใครเห็นด้วยกับผมก็ช่วยกันพิมพ์ นะครับ เป็นพฤติกรรมที่ร้ายแรงครับพี่น้องครับ เห็นว่ารายการของพี่เดจัดรายการดีก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไป เพราะว่าสังคมไทยแม่งต้องการคนอย่างพี่เด นะกล้าพูดกล้าทำกล้านำเสนอ ไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวจะมาฟ้องกลับฟ้องอะไรต่างๆ กูไม่กลัวมึง ดูปากดูปาก ดูปาก ดูปาก กูไม่กลัวมึง นะไอ้พวกบอสทั้งหลายนะดูปาก กูไม่กลัวมึง นะครับ กูจะพูดทุกวันเลยเตือนภัยประชาชนว่าอ่านะครับ ดารานักนักร้องนักแสดงยิ่งดังมากเท่าไหร่ มันมีโอกาสในการหลอกลวงประชาชนได้มาก เพราะฉะนั้นนับแต่วันนี้อย่าไปหลงเชื่อ ดารานักร้องนักแสดงพิธีกรคนดังทั้งหลายที่มาหลอกลวงขายสินค้า อย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกนี้ นะครับ เราควรจะเชื่อในสินค้าและบริการ จะซื้อโทรศัพท์ก็ไปไง ก็ดูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติ เปรียบเทียบราคงราคาความคุ้มค่า ไม่ใช่ไปดู อ๋อ คนนี้เป็นพระเอก คนนี้เป็นบอส คนนี้เป็นคนดัง แม่ค้าออนไลน์ต่างๆ มีผู้ติดตามจำนวนมาก อย่าหลงเชื่อ เชื่อพี่เดนะ เพราะเดี๋ยวนี้ดารานักร้องคนในวงการบันเทิง มันเริ่มกลายเป็นโจร กลายเป็นมิจฉาชีพ สมัยก่อนก็มีอะไรพวก call center โทรมากดลิงก์ด้วยครับ คุณถูกรางวัลไอ้นะ เดี๋ยวนี้พอไอ้ call center เนี่ย พี่น้องประชาชนเริ่มจับได้แล้ว ตอนนี้กลายเป็น มิจฉาชีพในคราบดาราพระเอกนางเอก นะครับ นักร้องนักแสดงเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์ นะครับ ดารานางแบบก็กลายเป็นมิจฉาชีพในคราบของคนบันเทิง นะครับนับแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้าเราเห็นพบกันมีดารานักร้องคนในวงการบันเทิงมาไลฟ์สดมาเป็นพรีเซนเตอร์ขายของทางออนไลน์เราอย่าไปหลงเชื่อ เพราะคนเหล่านี้เห็นแก่เงิน เห็นแก่เงินมากกว่า ความทุกข์ร้อนของประชาชนคือถ้าเพื่อเงินแล้วแป้งเอามาเลยเขียนสคริปต์มาเลยจะให้กูไปหลอกลวงประชาชนยังไงระดมทุนยังไงจะอะไรแล้วแต่กูทำได้หมด เพื่อเงิน แล้วเวลาเป็นไง เป็นคดีความเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดคุกติดตารางกันแล้วจะศาลจะออกหมายจับแล้วยึดทรัพย์ยึดอะไรต่างนะแถลงข่าวทนายยืนประกบเลยครับ ร้องไห้ร้องห่มนะเออปาดหน้าปาดตาเลย เออ หนูไม่รู้หนูจะเคียงข้างประชาชน เออ จะเคียงข้างประชาชนนะครับเออ นะตอนนี้ใกล้ติดคุกแล้วเคียงข้างประชาชน นะครับนะพอใกล้ติดคุกร้องไห้ร้องห่มปาดน้ำตาเลยอ่ะอืมนะครับมันคือการแสดงเท่านั้นเนี่ย นะที่ผ่านมาเนี่ยคุณไปยืนหลอกลวงประชาชนกันหรือเปล่า นะประชาชนก็หลงหลงเชื่อเสียเงินเสียทองไปอ่ะพอท่านรองโฆษกบอกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงจะออกหมายจับ ทั้งบอสใหญ่บอสเล็กบอสดาลงดาราไปไงยืนเคียงข้างประชาชนกันหมดเลยฉีกสัญญงสัญญากัน นะโชว์กันเลยครับยกเลิกสัญญาแล้วยินดีคืนเงินครับ นะครับทิ้งบริษัทเลยครับถ้าเปรียบแล้วก็เหมือนก็บอกเขาบอกอะไรหมาตายเห็บหมากระโดดหนีกันหมดตอนนี้ ตอนนี้ใครๆก็บอกเออผมไม่อยู่ผมไม่อยู่ข้างบอส หนูไม่อยู่ข้างบอสแล้วก็ไม่คิดว่าบอสจะเป็นคนแบบนี้ นะถ้ารู้ก็คงจะไม่ลงทุนด้วยอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ก็เห็บหมากระโดดหนีหมด นะกระโดดหนีหมดธรรมดาครับ นะครับเป็นอย่างนี้แหละครับ นะแล้วก็เสร็จแล้วก็บริษัทนี้ก็ดูแล้วเท่าที่วันนี้ผมได้คุยกับตำรวจ คุยกับเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆนะครับนะก็คงจะไม่น่ารอดนะ หมายจงหมายจับก็มาครับ อาจจะเสาร์อาทิตย์นี้หรือไม่วันจันทร์อังคารก็ค่อนข้างแน่ ก็ก็ก็รอฟังข่าวดีแล้วกันวันนี้ได้คุยนะ ทางพนักงานสอบสวนเนี่ย นะครับเขาก็ได้ทำการสอบพยานไปเยอะแยะวันนี้ก็มีผู้เสียหายที่ผมแนะนำให้ไปแจ้งความเยอะ มากันสองร้อยกว่าคนแล้วก็เรียนกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อสักครู่นี้คุยกับตำรวจ ทางปคบก็บอกว่าอยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดหรืออะไรต่างๆนะครับไปแจ้งความที่กองปราบ นะครับพอใจจะได้สักสี่ห้าร้อยคนก็ยังดีเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับอยากให้ไปที่ตึกกองปราบนะครับ นะครับชั้นสองปคบนะครับนะชั้นสองเลยนะครับไปเลยนะครับที่กองกับการหนึ่งนะฮะห้องใหญ่เขาจัดพนักงานสอบสวนไว้สามสิบกว่าคน นะตำรวจก็ทำงานแข็งขันเลยครับซัดเต็มเหนียวเลยครับ นะครับแล้วก็ตอนนี้ปปงกำลังประชุมกันกะเดี๋ยวก็จะได้มีการเขาเรียกอะไร ทำการอายัดทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดฐานฟอกอ่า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 เขาเรียกอะไรกระทำความผิดแชร์ลูกโซ่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ คนเหล่านี้ก็เตรียมนอนคุกกัน บรรดาบอสทั้งหลายนะครับก็เตรียมนอนคุกกัน นะครับแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นก็คือต้องต้องเข้าคุกเข้าตารางกันไปนะครับแล้วก็ต้องต้องค้านประกันโอกาสในการได้รับการประกันตัวก็ไม่ค่อยมีนะครับ นะบรรดาบอสทั้งหลายนะครับ ก็เตรียมติดคุกติดตารางกันไปแล้วก็เสร็จแล้วทางปปงเขาก็เตรียมดำเนินการ ในการยึดอายัดทรัพย์สินนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ จุกรู ยินดีต้อนรับสู่เรือนจำนะครับนะครับขอต้อนรับสู่เรือนจำนะครับ บางคนถ้าเป็นผู้หญิงก็จะได้มีโอกาสได้เจอกับแม่ตั๊กอืมนะครับ แม่ตั๊กยินดีต้อนรับอ่าสู่เรือนจำนะครับอ่าส่วนผู้ชายอาจจะเข้าไปเจอป๋าเบียร์นะครับ บรรดาบอสทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะบอสพอพานบอสกอไก่นะ บอสซอโซ่อะไรต่างความเสี่ยงในการที่จะได้เข้าไปอยู่ในคุกนี่ก็นั่นนะครับแต่ผมว่าสมควรนะ เพราะว่าถ้าเราไม่หยุดยั้งเนี่ยพวกดารานักร้องคนดังทั้งหลายพวกนี้มันอาศัยความดังแล้วก็นะมีการหลอกลวงประชาชนนะครับนะประชาชนเสียเงินเสียทองเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คนเหล่านี้ติดคุก ส่วนตัวผมนะนะครับผมอยากให้คนเหล่านี้ติดคุกนักลงนักร้องวันๆก็โชว์โฉนดกันนะ ร้อยล้านพันล้านนาฬิกาเรือนละสิบล้านยี่สิบล้านบางคนก็ถามมึงเป็นพิธีกรยังไงวะรายการโทรทัศน์ ใส่นาฬิกาตั้งสี่ห้าสิบล้านมึงไปเอาเงินมาจากไหนแค่เป็นพิธีกรอะรายได้อะไรของมึง เพื่อนผมเป็นเจ้าของรายการทางทีวีบอกเป็นไปไม่ได้มึงจะเอา มึงเป็นพิธีกรมึงจะรวยอะไรขนาดนั้นมันก็มีแต่มีแต่ไอ้นี่แหละแชร์ลูกโซ่ แชร์ลูกโซ่ก็คืออะไรการหลอกลวงประชาชนได้เงินมาจากความลำบากของพี่น้องประชาชนเงินคนยากคนจน นะแล้วก็คุณเอาไปใช้เนี่ยแม่งก็ไม่เจริญก้าวหน้าหรอกครับจริงไหมครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ นะเราอย่า ไปสนับสนุนดารานักร้องพวกนี้ นะถ้ามันแสดงละครเราก็อย่าไปยุ่งมันเป็นพระเอกก็ไม่ต้องดูมัน นะครับแล้วก็ฝากพวกเจ้าของบริษัทแบรนด์ต่างก็อย่าไปจ้างคนพวกนี้ นะที่มีพฤติกรรมหลอกลวงประชาชนอย่าไปนั่นนะพวกนี้มันเห็นแก่เงิน นะครับถึงแม้วันนี้มันจะเลิกสัญญงสัญญาอะไรต่างๆนะแต่คนเหล่านี้แม่งก็ยังเห็นแก่เงินอยู่ นะครับผมได้ข่าวมาตอนนี้ดารานักร้องนางแบบมันทำมาหากินรับจ้างรีวิวสินค้าก็ไม่ค่อยได้แล้วไม่มีใครจ้างเพราะคนแม่งเริ่มสงสัยแล้วไอ้พวกนี้ มีส่วนร่วมในการหลอกลวงประชาชนหรือไม่ นะครับอืมเข้าใจนะ จุกรู นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อของบริษัทขายตรงชื่อดัง นะไปแจ้งความกันเยอะๆที่อาคารกองปราบ นะครับชั้นสองนะครับอ่าชั้นสองอาคารกองปราบนะตึกที่สองเลยเข้าไปมันเจอตึกเตี้ย นะเจอตึกเตี้ยศูนย์รับเรื่องราวของทุกข์แล้วตรงไปตึกกลางครับ ชั้นสองนะครับไปให้การต่อพนักงานสอบสวนเขาจะได้ออกหมายจับเร็วขึ้น นะครับออกหมายจับเร็วขึ้นใครที่ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินก็เตรียมติดคุกข้อหาทำลายหลักฐาน นะครับนะเออนะฮะก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ อยู่ในความสนใจของประชาชน วันนี้ก็มีรายการข่าวนะครับว่ารัฐมนตรีจิราพรรัฐมนตรีจากเพื่อไทยสำนักนายกดูแลสคบก็ได้มีการเรียก ดี เอส ไอ ตำรวจสคบ อะไรต่างๆเนี่ยมาชุมกันที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อจะหาทางดำเนินคดีกับบริษัทขายตรงที่แปลงร่างเป็นแชร์ลูกโซ่ นะครับไม่น่ารอดดูแล้ว นะครับไม่น่ารอดเลยผมบอกแล้วตอนนี้ตอนนี้นะสถานการณ์แบบนี้รอดยาก นะอยู่ต่างจังหวัดไปแจ้งที่ไหนครับถ้ามากองปราบได้ก็มาถ้ามาไม่ได้ก็ไปโรงพักใกล้บ้านครับโรงพักใกล้บ้าน หรือแจ้งทางออนไลน์ก็ได้ครับ นะเบอร์เนี่ยผมจำไม่ได้นะเขาให้เบอร์ไว้เนี่ยอะไรหนึ่งห้าเก้าเก้าหรืออะไรเนี่ย นะครับนะนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะครับอืมนะ อืม นะครับนะนะฮะแปดนาทีที่ผ่านมานะครับนะนะครับ นักแสดงคนหนึ่งบอกว่าผมขอโทษผู้เสียหายทุกท่านอีกครั้งนะครับในส่วนของผมคิดว่าไป ไปตาม ผิดว่าไปตามผิดตามที่ผมพูดไว้ผมพร้อมให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทุกอย่างและผมอยู่ฝั่งผู้เสียหายเต็มตัวผู้เสียหายท่านใดไม่กล้าออกมาจะ ดี เอ็ม มากระซิบบอกทางผมผมยินดีให้ด้วยความเต็มใจ นะครับก็หมายความว่าตอนนี้ก็พูดง่ายบรรดาบอสทั้งหลายดาราพระเอกนางเอกก็ขออยู่เคียงข้างประชาชน นะครับเออนะครับเขาบอกขอเราจะเอาเขามาอยู่ฝั่งเดียวกับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอ่าอ่า อ่า อืม นะครับ นะครับใกล้แล้วครับหมายจับใกล้มาแล้วนะอืม นะครับอืม นะครับ จุกรูจุกรูนะครับคดีนี้เป็นคดีสำคัญ ก็ผมบอกแล้วว่าภายในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าแม่งต้องมีความคืบหน้านะต้องมีการหมายจับแล้วต้องมีคนติดคุกบริษัทต้องปิด นะครับแล้วปปงต้องยึดทรัพย์สินในทางปฏิบัติเนี่ยเขาต้องสั่งนะ กิจการต่างๆต้องปิดถ้าไม่ปิดก็ปรับวันละหมื่นตามพรกกู้ยืมเงินนะครับ นะวันละหมื่นนะครับนะนะครับนะมาตราสิบสองถ้าผมจำไม่ผิดมันมีมาตราสี่มาตราห้ามาตราสิบสองครับ นะครับอันนี้ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่โตคดีแม่ตั๊กนี่เบาไปเลย ส่วนคดีแม่ตั๊กนะครับวันนี้ได้ข่าวว่าเมียหลัง มือขวาแม่ตั๊ก มาตามนัดยืนยันไม่รู้เรื่องทองตนขายแค่อาหารเสริมนะครับไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ เนี่ยแปลกอย่างนะ เวลาเนี่ยลูกพี่โดนจับเนี่ยนะพวกลูกคู่ทั้งหลายเนี่ย มืออ่าเมียหลังเนี่ยที่ชอบเหรอ เหรออะไรเงี้ยนะ ที่ชอบเอ็กโคนะ บอกว่าไม่รู้เรื่องทองไม่เคยขายทองที่เป็นข่าวไม่รู้เรื่องเลยขายแค่อาหารเสริมเห็นได้ข่าวโดนแจ้งความข้อหาโฆษณาเกินจริงและพรบคอม โดนไปสองข้อหาครับ นะครับนะครับเมียหลังนะครับเนี่ยแหละครับคนเราครับ ทำมาหากิน ถ้ามันเทาๆนะสมมุติว่ามันเทาๆนะ มันก็อาจจะโดนกล่าวหาว่ากระทำผิดกฎหมายได้เพราะฉะนั้นทำมาหากินอะไรต่างๆนะทางโซเชียลนะครับ นะครับก็ทำมาหากินแบบตรงไปตรงมานะครับถ้าเราทำอะไรไม่ตรงไปตรงมาแม่งก็ต้องไปไงวอนนอนคุกก็ต้องไปอยู่ในคุกตารางไม่คุ้มหรอก แล้วก็คดีไหนถ้าพยานหลักฐานชัดเจนนะครับ ก็ไม่ต้องไปจ้างทนายแล้วครับนะสู้ติดแน่ นะสู้นะถ้าถ้ายังถ้ายังไม่สำนึกสู้นะติดแน่แน่ แพ้ติดยาวนาน ยาวนานเลยนะครับรับสารภาพศาลจะลดโทษติดพอประมาณนะครับนะชูวิทย์เขากล่าวไว้ เพราะฉะนั้นถ้าพยานหลักฐานชัดมัดแน่นนะครับยอมรับสารภาพ สู้ติดแน่แน่แน่ๆเลยนะครับแพ้ติดยาวนานรับสารภาพ ศาลท่านจะลดโทษให้พอประมาณ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อใครนักกฎหมายทนายความนะถ้าเราทำผิดจริงนะ เอาเทวดามาเป็นทนายมันก็ยาก นะครับนะแต่ถ้าเราทำผิดจริงพยานหลักฐานมัดแน่นนะไม่ต้องเสียค่าทนาย รับสารภาพเข้าคุกไปเลย ออกมาแล้วก็เป็นไงโกงใหม่เอ้ยไม่ใช่ออกมาแล้วก็ทำธุรกิจ ปกติ ลูกความผมก็มีเนี่ยเป็นพวกกระเทยเนี่ยแหละทำกล่องสุ่มฉ้อโกงประชาชนออกจากคุกมาก็เป็นไงรับจ้างไลฟ์สด นะครับนะนะครับก็ไปรับจ้างรีวิวเหมือนเดิมเนี่ยประชาชนก็อ่ารู้เนี่ยคนนี้เพิ่งโกงออกจากคุกมาก็เป็นไง อ่าแก้ตัวใหม่คือคนไทยรู้ลืมง่าย นะครับอืมนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าพระเอกนางเอกไม่ต้องออกมายืนเคียงข้างผู้เสียหายนะในวันที่ใกล้จะติดคุก ในวันที่หลอกลวงทำไมมีแต่มีแต่ชวนเปิดบิน ลงคอร์สให้ควักเงิน นะครับพอใกล้จะติดคุกก็เป็นไงโอ้ ฉีกสัญญา นะครับ ผมขอหนูขอเคียงข้างประชาชนปาดน้ำตาครับไม่ใช่อะไรกลัวติดคุก ไอ้ที่ปาดน้ำตาไม่มีอะไรมีแต่กลัวติดคุกครับ นะครับตัวติดคุกอ่านะฮะ อืม นะครับนะครับดูแล้วเหนื่อยนะ มีคนหลายคนถามว่าดารานักร้อง นะดารานักร้องพิธีกรเนี่ยบอสบอสบอสเนี่ย นะจำเป็นต้องเป็นเจ้าของกิจการไหมจำเป็นต้องเป็นกรรมการไม่จำเป็นครับ นะครับนะคดีแชร์ลูกโซ่ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของบริษัทไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ถือหุ้น นะครับไม่จำเป็นต้องเอ่อมีสัญญาระบุชัดเจนนะครับดูจากการกระทำ ไม่ว่าคุณจะเป็นดาราพรีเซนเตอร์นะครับหรือว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นหรือเป็นกรรมการบริษัทหรือเจ้าของบริษัท ไม่สำคัญสำคัญตรงที่ว่า การกระทำของคุณนั้น มีส่วนในการหว่านล้อม หลอกลวงประชาชนให้เอาเงินมาลงทุนทีละ สองหมื่นห้าพัน สองแสนห้าพัน หรือเปล่าถ้ามีก็เป็นไง ก็ติดคุกก็แค่นี้ นะครับแล้วเท่าที่ผมคุยกับตำรวจพวกดารงดาราพวกนี้ไม่น่ารอดนะ